การเสมอในเกมล่าสุดนะครับ ได้เน้นย้ำถึงความผันผวนของทีมอย่างชัดเจน การเสียประตูภายในเวลาเพียง 2 นาทีให้กับทีมโซนตกชั้น เป็นข้อบ่งชี้ว่าโครงสร้างการป้องกันพื้นฐาน และความมั่นคงทางแทคติกยังคงมีความไม่แน่นอน การตีเสมออันยอดเยี่ยมของอามัด ดิยาโลในนาทีที่ 81 ด้วยลูกวอลเล่อันดุดัน จึงเป็นเสมือนการปิดบังความล้มเหลวเชิงระบบที่สำคัญ แทนที่จะยืนยันถึงประสิทธิภาพของทีมที่สอดประสานกัน ผลการแข่งขันดังกล่าวตอกย้ำความท้าทายของอโมริม ในการปรับปรุงฟอร์มการเล่นนอกบ้านที่ย่ำแย่ของทีม ซึ่งชัยชนะในแอนฟิลด์เป็นเพียงชัยชนะเดียวในลีกที่เก็บได้นอกบ้านในฤดูกาลนี้ อโมริมยอมรับเองว่าทีมจำเป็นต้องเล่นให้ดีขึ้นเมื่อต้องออกไปเยือน นอกจากนี้การวิเคราะห์ผู้เล่นใหม่ก็เป็นประเด็นสำคัญ เบนจามิน เซสโก กองหน้ามูลค่า 66 ล้านปอนด์ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีม และได้ลงเล่นเป็นตัวจริง 2 นัดติดต่อกัน ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากแกรี่ เนวิล โดยอ้างว่าดาวยิงชาวสโลวีเนียรายนี้ ยังห่างไกลจากฟอร์มที่ดีที่สุด เขาถูกกำจัดโอกาสอย่างมากในเกมดังกล่าว ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับการเปลี่ยนแปลงแท็กติกของอโมริม ที่เน้นการใช้ลูกยาว และใช้ประโยชน์จากความสูง 6 ฟุต 5 นิ้วของเซสโก เป็นเป้าหมายในการโหม่งชง การวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มของเซสโกจึงเป็นผลมาจากระบบที่บีบให้เขาต้องเล่น ในบทบาทกองหน้าตัวเป้าที่ใช้ร่างกายเท่านั้น ซึ่งอาจเป็นการกำจัดประสิทธิผลโดยรวมของเขา และนำไปสู่คำถามที่ว่า สโมสรได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นที่เหมาะสมสำหรับระบบที่กำลังพัฒนาหรือไม่ อโมริมนะครับ เผชิญหน้ากับคำถามอยู่ตลอดระยะเวลาการคุมทีม เนื่องจากความยึดติดกับแผนการเล่น 3-4-3 โดยเขายังคงยืนหยัดและพยายามใช้ระบบนี้ต่อไป แม้จะได้รับผลตอบรับเชิงลบจากภายนอกก็ตาม อย่างไรก็ตามนะครับ การปรับเปลี่ยนแท็กติกที่สำคัญได้เกิดขึ้นหลังความพ่ายแพ้ 3-0 ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา กัปตันทีมบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับ ได้วิพากษ์วิจารณ์เพื่อนร่วมทีม และเรียกร้องให้ผู้เล่นคนอื่นๆ ถอยหลังลงมาช่วยในแดนกลาง เพื่อแก้ไขปัญหาคู่กองกลางที่ถูกคู่แข่งเล่นงานอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งยูไนเต็ดนะครับ เริ่มปฏิบัติตามคำแนะนำของกัปตันทีม ซึ่งนำไปสู่ผลการแข่งขันที่ดีขึ้น นอกจากนี้การมาถึงของผู้รักษาประตูอย่างเซนเนอร์ ลัมเมน ก็สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงไปสู่แท็กติกการโยนยาว โดยใช้ประโยชน์จากความสูงของเซสโก เพื่อให้ไบอัน เอมเบโม และผู้เล่นคนอื่นๆ ไล่ตามลูกที่ชงต่อจากเซสโก การปรับใช้ความจริงจังนี้ส่งผลให้ทีมทำได้ 8 ประตูใน 3 เกมลีกก่อนหน้าเกมนอตติงแฮมฟอเรสต์ แม้ว่าแผนการเล่นจะถูกตั้งคำถาม แต่อามัด ดิยาโลยืนยันว่าผู้เล่นในทีมยังคงให้การสนับสนุนต่อสไตล์การเล่นและปรัชญาการทำทีมของอโมริม ความสำเร็จทางแท็กติกที่ทีมเพิ่งได้รับเป็นผลมาจากการบรรเทาจุดอ่อนของระบบ 3-4-3 มากกว่าการที่แผนการเล่นนั้นเหมาะสมกับทีมโดยเนื้อแท้ การยึดติดในระบบของอโมริมจึงถูกมองว่าเป็นความยึดมั่นทางอุดมการณ์มากกว่าความยอดเยี่ยมทางแท็กติก ซึ่งยังคงเป็นจุดเปราะบางเมื่อคู่แข่งสามารถปรับตัวรับมือได้ อินดิออสกำลังให้ความสำคัญกับเสถียรภาพขององค์กรและความสอดคล้องทางปรัชญาในระยะยาวมากกว่าความสำเร็จทางแท็กติกในทันที พวกเขายินดีที่จะอดทนต่อข้อจำกัดของระบบ 3-4-3 ในช่วงสั้นๆ หากอโมริมปฏิบัติตามหลักการสร้างทีมใหม่ในวงกว้าง อย่างไรก็ตาม ข้อกำหนดขั้นต่ำยังคงเป็นการคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรป หากอโมริมไม่สามารถทำได้ ความอดทนของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์อาจถูกลดทอนได้ แม้จะมีคำมั่นสัญญาเรื่อง 3 ปีก็ตาม กองกลางอย่างคอบบี้ไมนู และกองหน้าอย่างโจชัวเซิร์กเซ่ มีรายงานว่าไม่พอใจกับบทบาทที่จำกัดภายใต้อโมริม สำหรับไมนูนะครับ ไม่ได้เป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม และเซิร์กเซ่นะครับได้ลงเล่นเพียง 82 นาทีในลีกฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้การแข่งขันฟุตบอลโลกที่กำลังใกล้เข้ามา ต่างคาดหวังที่จะย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในเดือนมกราคม อโมริมได้ขัดขวางความพยายามของไมนูที่จะย้ายออกไปในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา และยืนยันให้สโมสรปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดในเดือนมกราคม สำหรับผู้เล่นทั้งสองนะครับ ผู้จัดการทีมมองว่าผู้เล่นเหล่านี้เป็นสมาชิกคนสำคัญของทีมที่จำเป็นสำหรับการหมุนเวียนผู้เล่นในช่วงเทศกาลที่ยุ่งเหยิง รวมถึงช่วงที่ผู้เล่นจะหายไปเพราะการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่น การตัดสินใจของอโมริมในการขัดขวางการย้ายทีมของไมนูและเซิร์กเซ่ในเดือนมกราคม สมเหตุสมผลในเชิงกลยุทธ์สำหรับการบริหารจัดการช่วงแอฟคอนและการหมุนเวียนนักเตะ แต่การประกาศว่าไมนูต้องแข่งขันกับแฟร์นันส์ควบคู่ไปกับการไม่ให้โอกาสลงสนาม อาจสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อขวัญกำลังใจและการพัฒนาของผู้เล่น ซึ่งได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากสโมสรภายนอก ไม่ว่าจะเป็นนาโปลีหรือโรม่า ความเสี่ยงนี้อาจส่งผลให้มูลค่าทางการตลาดของผู้เล่นหยุดชะงัก หรืออาจบีบให้มีการย้ายทีมด้วยค่าตัวที่ลดลงในภายหลัง ซึ่งขัดแย้งกับปรัชญาของอินดิออสในการพัฒนาพรสวรรค์ให้เป็นสินทรัพย์ทางการเงินในอนาคต ในด้านสัญญานะครับ ผู้เล่นอย่างแฮร์รี่แม็กควายในวัย 32 ปี เตรียมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ มูลค่า 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ การเจรจาดำเนินไปเพื่อขยายสัญญาระยะยาวออกไป ซึ่งยืนยันความเชื่อมั่นของอโมริมในตัวกองหลังรายนี้ การพึ่งพาความเป็นผู้นำและประสบการณ์ของเขา เสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่ผู้เล่นอายุน้อยควรจะได้รับ สำหรับอินดีออสนะครับกำลังดำเนินการตามแนวทางที่เข้มงวด และมีระเบียบวินัยในตลาดซื้อขายนักเตะ เป้าหมายที่มองไว้นะครับ คือดูซานวลาโฮวิชกองหน้าของยูเวนตุส แมนยูไนเต็ดอยู่ในตำแหน่งที่อยู่แถวหน้าของสโมสรที่สนใจเซ็นสัญญากับเขาในเดือนมกราคม เนื่องจากสัญญากำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายน ปี 2026 ยูเวนตุสจึงเต็มใจที่จะรับค่าตัวเพียง 10-12 ล้านยูโร เพื่อปลดภาระเงินเดือนมหาศาลอยู่ที่ 12 ล้านยูโรต่อปี ซึ่งก็มองว่าเป็นโอกาสต่อรองราคาที่สำคัญสำหรับยูไนเต็ด การไล่ตามเป้าหมายนี้เกิดขึ้นแม้จะมีการเซ็นสัญญาในแดนหน้าไปแล้วกว่า 230 ล้านยูโรในช่วงตลาดฤดูร้อน เป็นการตอบสนองต่อความต้องการกองหน้าที่มีผลงานทันที ท่ามกลางการตั้งคำถามของเซสโก อีกหนึ่งเป้าหมายที่สำคัญ คือการเร่งดำเนินการเซ็นสัญญากับเอเลียต แอนเดอร์สัน กองกลางของนอตติงแฮมฟอเรสต์ แอนเดอร์สันถูกระบุว่าเป็นผู้สร้างคุณสมบัติที่เน้นพลัง ความถ่อมตัว และความไม่ย่อท้อ เป้าหมายนี้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของอินดีออสในการแสวงหาผู้เล่นที่สร้างผลผลิตทางแท็กติกและศักยภาพ โดยมุ่งเน้นที่การสร้างรากฐานของทีม มากกว่าการซื้อซุปเปอร์สตาร์ที่สำเร็จรูปแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ การต้องการตัวแอนเดอร์สันเป็นการเน้นย้ำถึงความขัดแย้ง หากผู้เล่นที่มีอยู่ไม่เข้ากับแท็กติกของอโมริมในตอนนี้ อินดีออสก็พร้อมที่จะลงทุนเพื่อดันให้ทีมอยู่ในจุดที่ต้องการ มาคัส แรดฟอร์ด ซึ่งถูกอโมริมมองว่าเกินความจำเป็น และถูกยืมตัวไปบาร์เซโลนากำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ บาร์เซโลนามีออปชั่นซื้อขาดในราคา 28 ล้านปอนด์ในปี 2026 การขายแรดฟอร์ดในราคานี้อาจต่ำกว่ามูลค่าตลาดสูงสุดที่เคยประเมินไว้ เป็นการยืนยันแนวทางที่มีระเบียบในการสร้างเงินทุน ซึ่งรวมถึงการขายเจดอนซานโชและแอนโทนี การดำเนินการนี้ให้ความสำคัญกับการสร้างเงินทุน และการรักษาค่าใช้จ่ายเพื่อเพิ่มอำนาจการลงทุน เน้นย้ำว่ากลยุทธ์ของอินดิออสให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพทางการเงิน และการปฏิบัติตาม Financial Fair Play หรือ FFP อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้การเซ็นสัญญากับนักเตะเยาวชนอย่างเควิน ฟิลลิง กองหน้าชาวสวีเดนวัย 16 ปี ยังส่งสัญญาณถึงการผลักดันการสรรหาผู้เล่นเยาวชน เป็นศูนย์กลางเพื่อสร้างท่อส่งผู้เล่นที่แข็งแกร่ง และลดการพึ่งพาการซื้อนักเตะทีมชุดใหญ่ที่มีราคาแพง โอมา เบลดา ระบุว่าสโมสรกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อปรับปรุงในทุกด้าน และกำลังรู้สึกถึงผลประโยชน์ของโครงการการลดต้นทุน เพื่อบรรเทาภาวะทางการเงินที่รุนแรง สโมสรยังคงมีภาระหนี้สินกว่า 1,000 ล้านปอนด์ ในปีที่แล้วนะครับ สโมสรมีดอกเบี้ยหนี้ 37 ล้านปอนด์ และขาดทุนประจำปี 131 ล้านปอนด์ ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการประท้วงของแฟนบอลต่อการขึ้นราคาตั๋วและเลิกจ้างพนักงาน นอกจากนี้การที่ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป ส่งผลให้เกิดการขาดดุลทางการเงินโดยประมาณ 100 ล้านปอนด์ ความสำเร็จด้านกีฬาจึงไม่ใช่เพียงเรื่องความรุ่งโรจน์เท่านั้น แต่เป็นความจำเป็นทางการคลังที่ต้องบรรลุให้ได้ เพื่อให้เป็นไปตามการคาดการณ์รายได้ที่ตั้งไว้ ส่วนความตึงเครียดเชิงกลยุทธ์ที่ใหญ่ที่สุดยังคงอยู่ที่ความเป็นเจ้าของ ตระกูลเกลเซอร์ได้ส่งสัญญาณว่าพวกเขาอาจพิจารณาขาย manchesterunited แต่เฉพาะในราคา 5.2 พันล้านปอนด์ ตัวเลขนี้นะครับมากกว่า 2 เท่าของมูลค่าตลาดโดยประมาณของสโมสร ความต้องการราคานี้เน้นย้ำว่าเกลเซอร์จะยอมรับเฉพาะข้อเสนอที่ไม่ธรรมดาและทำลายสถิติเท่านั้น ราคานี้ทำหน้าที่เป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้าซื้อกิจการ เพื่อให้แน่ใจว่าการควบคุมจะถูกรักษาไว้ เว้นแต่ผู้ซื้อที่มีขนาดทุนระดับโลก ความเหลื่อมล้ำนี้บังคับให้การสร้างใหม่ภายใต้อินดิออสต้องดำเนินงานภายใต้ความเครียดทางการเงินเชิงโครงสร้างที่รุนแรง ซึ่งจำกัดอำนาจการลงทุนของอินดิออสอย่างต่อเนื่อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า